สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคท ฝนรินจ้ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่
พอกันอีกแล้วค่ะกับน้องดาว พอกันอีกแล้ว
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่อำเภอนะคะมื้อนี้มา
เราอยู่อำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธร
เราจะมาปรึกษาหมอเรื่องฟันนะคะ คนหลายเนี่ย
บ่หลายดอกบ่หลายส่ำมื้อนั้น
เขาไม่ได้ อันนี้หมอไงบ่โอ้หลายอยู่เด้อบางนั้นรองเท้าจะมาหายเบิด
ว่า เออเพิ่นเก็บของไปมั้ง
วันนี้ก็มาปรึกษาหมอนะคะหมอเพิ่นมานัดมา เบิ่งฟันสิจัดฟันจ้ะตัดสินใจแล้วก็เลยสิได้จัด
อืมตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจแล้วว่าถามย่าแล้วก็เลยย่าก็เลยอนุมัติก็เลยสิได้จัดจ้ะ ก็เลยมาหาหมอตามนัด ตอนนี้ก็อยู่ในอำเภอมื้อนี้ฝนตก ยามมื้อเช้าร้อนเที่ยงๆมาบ่ายๆเนาะบ่ายๆฝนตก ยามมื้อเช้านี่ร้อนแรง
แต่มาแล้วฝนตก ผู้ตั้งฝนตกผู้มื้อนี้คิดว่า
อยู่ในเรื่องน้ำก็สิตกเบิดนั่นล่ะ
บ่เขาสิปิดบ่ถามว่าเขาสิปิดบ่
อิหยังบิด
ว่าแต่อุบล
โอ้
เทื่ออยากซื้อก็ไปกินอยู่เรือนนะ
นึกว่าอุบลอันนึกว่าถามอุบลนะก๋วยจั๊บอุบลติเขาเจ้าบ่ปิดดอก ซื้อข้าวไปกิน
ฮะเออ
แล้วก็สิเข้าไปข้างในล่ะจ้ะ ไปเข้าไปข้างใน เดี๋ยวรอหมอจ้ะ เรียบร้อยจ้ะกรอกประวัติเรียบร้อยนะคะเมื่อกี้
ประวัติเรียบร้อยแล้ว
กรอกประวัติเรียบร้อยแล้วก็นั่งรอหมอ
นั่งรอ
คิดว่า เราจะได้จัดไหม
น่าจะแต่ต้องได้เคลียร์ช่องปากก่อน
มีความรู้สึก มีความรู้สึกว่าสิได้ผ่าฟันคุดอีกอันเล่มหนึ่ง
บอกคุณหมอด้วยคุณหมอถอนหมดปากเลยค่ะ
หมอคะไม่ถอนได้ไหม
เอาออก เอาออกหมดปากเลย
เพราะว่าฟันคุดหนูยังซี่หนึ่ง วันนี้ยังอุดฟันเต็มปากเลย
อุดฟันน้องคิดสิเสียหลายนอนอุดฟันนี่ล่ะคิดว่า
เสียเงินหลายญ้อนอุดฟัน ฟันผุแทบซุซี่เลยจ้ะหมออยู่
ดังคือหยังวะ ฮะ
โรงบาลว่าฟันผุ
ดัง
หมออยู่โรงบาลว่าฟันผุ เพิ่นให้เที่ยวไปอุดทีละสองซี่สามซี่จ้ะก็เลยว่าขี้คร้านไปดู๋ก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดอยู่คลินิกไปเลยเทื่อเดียวแล้ว
ให้มันแล้วมันแล้วเทื่อเดียวเนาะ
คร้านไปดู๋ <laughs> เทื่อเดียวแล้วไปเลย ตอนแรกพากันมาคลินิกว่าสิไปเฮ็ดอยู่โรงบาลพอไปโรงบาลเอาไปเอามากลับมาคลินิกคือเก่า
มันต้องไปหลายเทื่อเนาะ
มันไปหลายเทื่อ
เขานัดแบบกระจอกกระแจ๊กกระจอกกระแจ๊กจั่งซี้ไปก็ต้องนัด
ตอนแรกอะเข้าใจว่าเพิ่นจะเฮ็ดให้เทื่อเดียวแล้วเบิดเลย
อืม
บัดทีนี้ไปฮอดปึ๊บเพิ่นเฮ็ดให้สองซี่เพิ่นละว่าเทื่อหน้ามาทยอยมาเฮ็ดว่าซั้น
เพลง
บ่เป็นหยังดอกเขาเว้าสวนอยู่
<laughs>
เดี๋ยวนั่งรอหมอจ้ะ มื้อนี้แอบเข้ามาเลยบ่บอกย่าพร้อม
นะเราก็ยังถามอยู่เดะแม่ยายถามอยู่เดะล่ะ
ก่อน บ่ก่อนออกมาบ่ได้บอกกวนบอกไว้แต่มื้อเช้าซื่อซื่อกับตอนเที่ยงว่าจะไปหาหมอมื้อแลง
อืม
ก่อนออกมาบ่ได้บอก <laughs>
เราก็จะมารอดู
เดี๋ยวถามเบิ่งจ้ะว่า
น้องเคทเข้าไปก่อนเด้อ
หมอเพิ่นจะว่าจั่งใดแหน่เดี๋ยวรอหมอก่อน
น้องเคทเข้าไปก่อนเด้อ
ก็ได้ ไปนำกัน
เอ้าบ่ได้มันต้องไปทีละคน
ได้ ผู้ปกครองไปได้โอเค เดี๋ยวนั่งรอหมอจ้ะถามหมอว่าหมอเพิ่นคาติดคิวอยู่ แดน <laughs> สาหร่ายแนวกินจ้ะ ไปหาหมอแล้วเมื่อกี้โอ๊ยคือมีแต่เสียงรถแท้ มาหาหมอแล้วเมื่อกี้หมอก็ตรวจช่องปากจ้ะหมอบอกว่าให้ไปอุดฟัน ฟันผุหลายแรง แนวแต่กี้หนูมักกินแต่ลูกอมหลายหนูนี่มักกินแต่ลูกอมขนมหวาน ฟันก็เลยผุ หมอส่งต่อให้ไปอุดฟันอยู่โรงบาลจ้ะ ตอนแรกอะตัดสินใจว่า จะอุดฟันอยู่โรงบาลให้แล้วแล้วจั่งมาเฮ็ดฟันเอ๊ยจั่งมาจัดฟัน เอาไปเอามาก็เลยว่าไปโรงบาลหมอเพิ่นเฮ็ดให้ทีละสองเล่มทีละสองซี่ หนูก็เลยว่าโอ๊ยไปเฮ็ดโรงบาลไปเฮ็ดอยู่คลินิกดีกว่าหม้องที่จัดฟันให้ไปเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลย บัดทีนี้หมออยู่คลินิกก็ส่งให้ไปโรงบาลอีกจ้ะก็เลยได้กลับไปโรงบาลคือเก่า เดี๋ยวมื้อใดที่ ว่างจากเรียนก็สิไปหาหมอจ้ะ เพิ่นเขียนใบส่งให้แล้ว ต้องอุดฟันอีก10ซี่จ้ะ <laughs> ฟันผุหลายแรง หลังจากอุดฟันแล้วแล้วหมอก็สินัดมาพิมพ์ปาก เอกซเรย์พิมพ์ปากแล้วก็ติดเครื่องมือจ้ะหมอว่า ส่วนของเอื้อยดาวนี่หมอก็ว่า ฟันนี่งามแล้ว แต่ว่าอาจสิมีปรับทางล่างนิดหนึ่งเอื้อยดาวก็กำลังตัดสินใจอยู่จ้ะว่าจะจัดหรือบ่จัด ตอนนี้ก็ฝนรินจ้ะ สรุปแล้วได้กลับไปอุดฟันอยู่โรงบาลคือเก่าจ้ะ หมอตรวจให้แล้ว เขียนใบสั่งใบหยังให้แล้วบัดทีนี้ก็ พากันมาซื้อแนวกินจ้ะเอื้อยดาวนั่งอยู่ในร้าน มาซื้อแนวกินกลับไปกินเรือนจ้ะตอนนี้ก็ค่ำแล้ว มืดแล้ว ฝนตกจ้ะอากาศเย็นเย็น มาเฮ็ดหม้องถ่ายรูปงามงามจ้ะ หม้องถ่ายรูปหน้าร้านจ้ะงามงาม เป็นร้านประจำจ้ะนี่ ร้านประจำนะ ลางเทื่อก็มากินอยู่ร้านลางเทื่อก็ซื้อกลับไปกินบ้านจ้ะลางมื้อก็สั่งให้เพิ่นไปส่งพู้น <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปมา หาหมอจ้ะมาหาหมอเรื่องมาปรึกษาหมอเรื่องจัดฟัน สรุปแล้วคือหมอส่งให้ไป โรงบาลจ้ะไปอุดฟันพออุดฟันแล้วปึ๊บเฮ็ดช่องปากแล้วแล้วก็สิมา หาหมออยู่คลินิก แล้วก็ พิมพ์ปากเอกซเรย์แล้วก็ติดเครื่องมือจ้ะหมอว่าจะติดเครื่องมือข้างไอ้ เดือนแรกจะติดเครื่องมือข้างเทิงให้ก่อนเดือนที่สองก็สิมาติดข้างล่างจ้ะหมอว่า หมอจะดึงฟันให้เพราะว่าหนูเคยไปถอนฟันแล้วมันเป็นอั่นช่องว่างหมอเลยจะ เฮ็ดให้ฟันมัน เขาเอิ้นจั่งใดล่ะให้มันมาจอดกันนะจ้ะ ฟันข้างล่างหนูก็ล้มหมอก็เลยสิ ดึงให้จ้ะของเอื้อยดาวนี่ก็ แข้วหมอก็ว่ามันก็ ของเอื้อยดาวนี่แข้วข้างล่างหมอว่ามันเข้าไปข้างในโพดหมอก็สิดึงออกมาให้ เอื้อยดาวก็คิดหนักจ้ะว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดดี ใจหนึ่งก็อยากเฮ็ดใจหนึ่งก็บ่อยากเฮ็ด เพราะว่า หมอบอกเอื้อยดาวว่าถ้าเกิดว่าจัดก็สิได้ดึงนิดเดียวบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย เอื้อยดาวก็เลยคิดจ้ะว่าคิดหนักว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดดี มานั่งอยู่ในร้านนั่งหาแนวกินจ้ะ หนูออกมาถ่ายคลิปท่า ตอนนี้ก็6 โมงแล้วจ้ะเดี๋ยวก็สิกลับบ้านแล้ว มื้อนี้ได้กินซูชิจ้ะ กินซูชิแล้วก็ ก๋วยจั๊บจ้ะเอื้อยดาวจอดซื้อก๋วยจั๊บ อยู่ ทางเข้าเริง โอ๊ยฝนก็ตกเบิดมื้อ ก็ตอนแรกว่าสิออกมาตั้งแต่ตาวันๆน่ะจ้ะ ฝนตกลมแรงแรง ตอนนี้ไคแหน่ฝนรินซื่อๆจ้ะ วันนี้น่าจะพายุเข้า <laughs> เดี๋ยวรอเอาอาหารก่อนจ้ะก็จะกลับรอหาแนวกินแล้วก็จะกลับบ้านจ้ะ ออกมาแล้วสรุปแล้วนี่จัดฟันบ่
อ่ะคิดหนักอยู่ คิดหนักอยู่เลยเอาคนโตของผมวะ
พากันคิดหนักจ้ะเอื้อยดาวนี่คิดหนักแรงจนว่าสิจัดหรือบ่จัด จ้ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อจ้า เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ